สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับวิชาภาษาไทยนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียน เกี่ยวกับเรื่องมาตรากอกาต่อนะคะวันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ ไปรู้จักกับประโยคที่มีคำมาตรา กอกานะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนมาฝึกอ่านประโยคที่มีคำในมาตราไปพร้อมกับครูได้เลยนะคะ คุณยายต้มข่าไก่ใส่หัวปลี ปูแสมอาศัยอยู่ตามป่าชายเลน เด็กๆที่มาเข้าค่ายต่างมีไมตรีต่อกัน น้องเสาสีคุณพ่อให้พาไปเที่ยวสวนสัตว์ หนูน้อยร้องไห้และไขว่คว้าหาคนอุ้ม จากประโยคนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่านะคะคำ ที่อยู่ในมาตรากอกานะคะ เราสามารถที่จะนำมาแต่งเป็นประโยคนะคะ แล้วก็ทำให้เข้าใจได้นะคะ ต่อไปเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะ พานักเรียนนะคะ อ่านบทร้อยกรองนะคะ แม่ไก่นะคะ แล้วก็สังเกตคำที่อยู่ในมาตรากอกานะคะ ว่ามีคำไหนบ้างนะคะ ไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ แม่ไก่ แม่ไก่อยู่ในตะกร้าไข่ไข่มา 4-5 ใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูแสม แลปูนา กะปูม้า ปูทะเล เต่านาแลเต่าดำ อยู่ในน้ำกะจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี เรามาอ่านพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ แม่ไก่ แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มา 4-5 ใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูแสม แลปูนา กะปูม้า ปูทะเล เต่านาแลเต่าดำ อยู่ในน้ำกะจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดีนะคะนักเรียนสังเกตนะคะว่า มี คำนะคะ แม่กอกานะคะ ที่เป็น ชื่อสัตว์กี่คำนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ และนักเรียนก็อย่าลืมไปฝึก อ่านนะคะ ฝึกอ่าน บทร้อยกรองแม่ไก่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ มาตรากอกาด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปกันนะคะว่าที่เราเรียนมานะคะคำในมาตรากอกาคืออะไรนะคะคำในมาตรากอกานะคะก็จะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ซึ่งจะมีทั้งคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว การเขียนสะกดคำและก็รู้ความหมายของคำอย่างถูกต้องนะคะ สามารถนำไป สื่อสารในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนนะคะต้องรู้จักนำคำที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ไปใช้ในการสื่อสารให้ถูกต้องนะคะ สำหรับเรื่องมาตรากอกาคุณครูก็ขอจบ การสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะในเรื่องต่อไป สวัสดีค่ะ